สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหวานและมะลิดีไซน์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้หวานอยู่ที่หมู่บ้านอณาสิรินะคะ โครงการที่ชัยพฤกษ์ไทรน้อยนะคะ ที่นี่ก็จริงๆติดมาหลายหลังมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะว่าหลังนี้ติดอะไรบ้าง ที่นี่นะคะติดเป็นไหมญี่ปุ่นทั้งหลังเลยนะคะ แล้วก็เป็นโทนสีเข้มทั้งหมดเลยค่ะ เป็นโทนสีเทาเข้มนะคะ แบบม่านก็จะเป็นม่านลอนรางเทปค่ะ เพราะว่าลูกค้าบอกว่าเจ็บแต่จบเอาทีเดียวให้สวยครบทุกอย่างเลยนะคะ <laughs> ก็จะมีทั้งมูลี่นะคะ แล้วก็ม่านพับค่ะ แล้วก็ติดผ้าโปร่งทุกจุดเลยนะคะ ที่นี่อยากให้ดูเนื้อผ้าไหมญี่ปุ่นคือสวยมากๆนะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทาน แล้วก็ที่สำคัญคือหนามากๆนะคะ ไหมญี่ปุ่นกันความร้อนได้ดีนะคะ กันแสงได้ด้วยนะคะ กันรังสี UV ได้ดีมากๆนะคะ ก็ต้องยกให้น้องไหมญี่ปุ่นของเราเลยค่ะ ราคาก็เอื้อมถึงนะคะ ราคาก็แบบโอ้ไม่ได้สูงนะคะ ถึงจะไม่ได้อยู่ในโปร แต่ก็เพิ่มจากโปรแค่นิดเดียวเองนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเลยนะคะ ไหมญี่ปุ่นสวยๆแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นผ้าโปร่งที่เราแถมนะคะ เนื้อก็หนาๆแบบนี้นะคะ ซักได้ทำความสะอาดได้ง่ายนะคะ เนื้อก็จะสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้เลยที่เพจด้านล่างนี้นะคะ มีราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะ อย่าลืมไปกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ โปรโมชั่นดีๆ รออยู่หน้าเพจเลยนะคะ ใครที่สนใจสามารถส่งรูปถ่ายแจ้งจำนวนชุดชื่อหมู่บ้านโครงการนะคะ มาประเมินราคาก่อนได้เลย ส่วนใครที่ชอบม่านลอนแบบนี้หรือชอบมูลี่แบบนั้นนะคะ ก็สามารถส่งขนาดมาประเมินราคาก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามผลงานสวยๆท้ายคลิปนะคะ อย่าลืมมะลิดีไซน์มีช่อง YouTube ด้วยค่ะ อย่าลืมไปกดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสวยๆแบบนี้ข้อมูลดีๆ โปรโมชั่นดีๆด้วยค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ไปดูท้ายคลิปกันค่ะ